ไหนไหน
ไหนพ่อ อีกแล้วเหรอ
ยังไม่ใส่เท้ามา
ฮะ
ใส่เท้ามาดิ
เขาอยู่นู้นไง ฮะเขาบอกว่างู
นี่ เดี๋ยวปล่อยหมา
เอาอีกแล้วเหรอ
งูเขียวด้วยโคตรสวย
งูเขียวโคตรสวยตรงไหนวะงู
เอากระดาษอัดไว้อยู่เนี่ยมาดูดิ ปล่อยหมา
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มันเลื้อยอยู่ตรงเนี้ยเลื้อยอย่างเงี้ย
มันอยู่ไหน อือฮึ
ก็เอาตีนเข้าไปในรูนี่ เฮ้ยเปิดมามันจะพุ่งเปล่าไม่รู้นะ
เนี่ยเหรอ
นะ
เนี่ยอัดไว้อยู่ในรูนี่กันแล้วให้พี่แชมป์เปิดไหม
อะไรอ่ะ
อย่าเลยดีกว่า
พ่อบอกงูอยู่ในนี้
ประสบการณ์ยังน้อย
อยู่ไหน เอาหน้าเหรอ
เอากระดาษอัดไว้อยู่ เราจะรอพวกเธอมากลัวมันจะเลื้อยหนี
เฮ้ย
มันจะออกแล้วหมา เฮ้ยหายไปไหนวะโหนี่ไง
ไหน
เห็นไหม
อุ้ย เห็นแล้วเห็นงูแล้วทุกคน
เห็นเหรอ
ใช่เป็นสีเขียวๆอะไรจะใช่ขดอยู่นะ
อือฮึ
เห็นเขียวๆเลยเนี่ย
อือฮึ
โอ้ยน่าจะใช่อ่ะ แล้วยังไงกัน
แชมป์ถือ
ที่คีบเอาไว้ลง
แล้วยังไง
เจ๊เกี่ยวออกมาดิ
ทำไมอ่ะทำไมต้องออกมาด้วยเอาไว้งานไม่ได้เหรอ
ฮะโอ้โหเดินผ่านไปผ่านมาเสียวขาวาบๆเลยอะ
อ๋อ ก็คือยังไงแล้วก็ต้องเอาออกมานะเพราะว่า หมาเราอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไม่งั้นมันจะ
จะ
ออกมาเดินไม่ได้จะ
กัดหมา
เราจะ
ปล่อยไม่ได้
อาจจะกัดหมานะแต่ถ้า น้องๆหรือใครแบบไปเจอแบบนี้ก็อย่าไป ทำเองเด้อ
อันตราย
อันตรายนะคะงู
เอาไว้นะเดี๋ยวพ่อดึงขึ้นมาแล้วมดจะคีบเลย
แล้วเขาเคาะไม่ได้เหรอเขาออกมา
ฮะ
เพราะยิ่งก็หล่นไปดิ
แล้วเราจะเอาเขาออกมา
ต้องซูมกล้องเอ้ยไฟ เดี๋ยวนั้นจะคีบนะครับ
ใช้อะไรอ่ะไม้แขวนเสื้อ
มา
งูอะไรมันเขียวเหรอ
แชมป์
ย้ำอีกทีนะใครเจอแบบนี้ก็อย่าไปหยิบเองนะคะ ให้แบบผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ใหญ่เขาจัดการนะ
อือฮึ
ถ้าเจอก็ให้วิ่งหนีนะเจองูเจออะไรเงี้ย อันนี้เราต้องเอาออกนะเพราะว่าอยู่ใกล้กับกรงหมาเราเดี๋ยวหมาเราอยู่ไม่ได้
เอาไฟ
ไม่กล้าเข้า
เห็นหัวปะ เห็นไหม
เห็นไกลๆอะไรเห็นโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ค่อยๆเขียวใช่ไหม
ลำบากหน่อย
นี่
โอเคออกมาแล้ว
อุ้ย
โอเคงั้นเรายังไง
คีบหัวไง
อุ้ย
จะคีบได้ยังไงล่ะ โอ้โห
นี่ได้หัวแล้วอุ้ยหลุด
จะไปปล่อยนะ
เนี่ยงูเขียวทุกคนนะดูดิ
อุ้ย
อุ้ยตก
โอเคน้องตกลงไปแล้วนะ
เขียวหางไหมนะเนี่ยนะ ไปทางใครทางมัน
หางแดงนะเห็นไหมทุกคน
เขาเรียกหางไหม
นั่นแหละก็นั่นแหละหางสีแดงนะทุกคนจะได้รู้ไง
ไปซะ อุ้ย
ตกใจ
ตกใจหมา ไปแล้วนะจ๊ะนุ่น
มีอีกตัวปะเนี่ยมันมาทำรังแถวนี้ปะเนี่ย
เอาออกจากกรงหมาก่อน ไม่รู้สิ เอาออกจากกรงหมาค่ะ เอาแล้วจะเอาเข้ามาทำไมเนี่ย ยังไง
โอ้
ปล่อยในป่า
โห
โอ้โหถอยกันดีกว่านะนี่ตรงนี้
เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็ได้ล็อกตัวเขาไว้แล้วนะ กว่าจะได้ขึ้นมาก็ลำบากเหมือนกันนะ
สีสวยเหรอ
อ่ะฮะ
เลี้ยงไว้ครับ
ไม่เอาอ่ะสวยสวยแต่มีพิษนะ
ไม่ค่อยเห็นนะสีนี้นะ สีนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
เอาที่หนีบมาหนีบ
ป่าจะไม่เปิดประตูหน้าบ้านป่ะ
เอาไปในป่าใช่ไหม
เออ
เนี่ยทุกคนอยู่บ้านสวนก็ต้องทำใจกันเรื่องนี้หน่อยนะครับต้องมีงูเข้าแน่ๆนะ
มีแน่ๆฝนมันตกด้วย งู
เจองูนะ งูเขียว
เขียว อุ้ยจวดชิบหาย
ตรงนู้นก็มี
แล้วก็จวดด้วยทุกคนนะก็ระวังระวังกันหน่อย
บ้านสวนบ้านสวน
นะเข้าใกล้นะ ปล่อยนะ
ไปแล้วนะเจ๊
ไปแล้ว เราไม่ทำร้ายนะ
ก็ระวังกันด้วยนะครับทุกคนนะช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ
งูตะขาบอะ
ใครจะใส่รองเท้าอะไรก็เคาะๆกันหน่อยนะฮะ
มาแน่
ก็ต้องหลบฝนเข้าบ้านคนไปแล้ว
ใช่ครับผมแล้วก็เวลาเดินไปหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูพื้นด้วยนะทุกคนนะระวังนะฮะ
ใครที่อยู่บนบ้านป่าเยอะๆนะ
ใช่ครับผม
บ้านในเมืองก็เหมือนกันแหละทุกที่แหละ
ก็มีพวกตะขาบพวกนี้ก็อันตรายนะทุกคนนะก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแต่เช้ากันไปนะฮะ7 โมงครับผมก็มีเรื่องตื่นเต้นมาให้แล้วนะครับย้ำกันอีกทีนะครับผมใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับถ้าเกิดไปเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็อย่าเข้าไปดีกว่านะครับให้ผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญเข้าไปทำแทนดีกว่านะทุกคนนะ
ถ้าเจอแบบนี้ก็
ก็ถอยออกมาดีกว่าทุกคนนะจะเข้าไปใกล้เลยอันตรายนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พาทุกคนมาตื่นเต้นเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับระวังกันด้วยนะ